อ๋อเนื่องจากฝนตกหมดแล้วก็ ครับขอครับ
ณโอกาสนี้นะครับขอกราบอาราธนาพระครูเกษมปริยัติกิจนะครับเป็นผู้แทนศิษยานุศิษย์จุดเทียนบูชาธรรมกราบอาราธนาครับผม
เกษม
พรหมาจโลกาธิปติสหัมปติกตัญชลีอันทิวรังอายาจทาสันติทสัตตปรชกชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะทัง
นะโม
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุท ธัสสะ ธัมมา อกุศล ธัมมา อัปยากตาธัมมากตเมธัมมากุศลายสเมสมเยกามา วจรังกุศลังเจตังอุปันนังโหติโสมนัสสะสหคตังญาณสัมปโยตังรูปารมณังวาสัทธา มนังวาคันธารมนังวาราสารมนังวาโพธาปารมนังวาธัมมารมนังวายังยังวาปนารัมปตาสมิงสมเยปัสโสโหติอวิเตโกโหติเยวาปนาตาสมิงสมเยอันเยปิอาทิปติจสมุปปันนาอโรปิโนธัมมาอิเมธัมมากุศลา ปัญจขันธาโรปะขันโตเวทนาขันโตสัญญาขันโตสังขาราขันโตวิญญาณขันโตตันตกตโมโรปะขันโตยังยินติโรปังอติทานาคตปัจจุปันนังอาจาตังวาปณิทาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิทังวายังตุเรวาสันติเกวาตเตสัจจังอภิสัญโยหิตวาอภิสันติปิตวาอายังโวจติโรปะขันโท
สังฆโห
อสังขโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสังฆหิเตนะ สังฆหิเตนะสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปโยเตนะเวปโยตังวิปโยเตนะสัมปโยตังอสังฆหิตัง
ปัญญา
ติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทริยปัญญาติภุคลา
ปัญญา
ติจิตาวตาบุคลานังบุคลปัญญาติสมยวิมุตโตอสมยวิมุตโตโกปธรรมโมอโกปธรรมโมปริหานธรรมโมอปริหานธรรมโมเจตนาภาโพอนุรักขณาภาโพปุถุชโนโคตร ภโยปรโตอภโยปรโตภาภาคมโนอภาภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภเลติโตอรหะอรหัตตายปฏิปันโน
ปุคโล
อุปลาภาติสัจจิกัตถปรมาเทนาติอามันตายโยสัจจิกัตโถปรมาโตตโตโสปุคโลอุปลาภาติสัจจิกัตถปรมาเทนะเอนวัตเรวะตาเพโยสัจจิกัตโถปรมาโตตโตโสปุคโลอุปลาภาติสัจจิกัตถปรมาเทนาติมิจัน เกจิกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมูลาเยวาปนากุศลมูลาสัพเพเตธัมมากุศลเยเกจิกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมูเลนะเอกโมลาเยวาปนากุศลมูเลนะเอกโมลาสัพเพเตธัมมากุศล
เหตุปัจจ
โยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนาปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทริยปัจจโยฌานปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
ลำดับต่อจากนี้ไปก็จะขออนุญาตเรียนเชิญท่านเจ้าภาพแต่ละคณะนะครับ วันนี้มีทั้งหมด 36 คณะด้วยกันนะครับ คณะที่ 1 ครับเรียนเชิญคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับเรียนเชิญเลยครับ คณะที่ 2 ตามมานะครับก็คือวัดประสิทธิ์ไพศาลอำเภอชุมแพ คณะที่ 3 นะครับ คณะของพระครูสรพจน์พิราชวัดธรรมมงคลกรุงเทพมหานครนะครับ คณะใดท่านพร้อมมาได้ก่อนก็เรียนเชิญเลยนะครับ ไม่ต้องรอว่าจะเป็นต้องคณะที่ 1 เข้าก่อน 2 เข้าก่อน 3 เข้าก่อนนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับ คณะที่ 4 คณะของพระครูประหลัดอุรมเตชะธรรมโมวัดป่าคีรีวันคำไหวยาง คณะที่ 5 คณะของท่านพระครูวินัยธรสุภชัยปิยธรรมโม คณะที่ 6 คณะของหลวงตาชนะคุณฐานังกโรพร้อมลูกหลาน คณะที่ 7 ยืนเลยนะครับ ยืนเลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าสถานที่เราเปียกนะครับ ขออนุญาตยืนนะครับ ครับ ไม่เป็นไรครับ ยืนครับ วางเป็นเครื่องหมายบวกกับผ้าเลยนะครับ วางเป็นเครื่องหมายบวกครับ ครับ ท่านที่รู้ว่าท่านเป็นเจ้าภาพก็เรียนเชิญได้เลยนะครับกับผมก็จะขออนุญาตอ่านไปเรื่อยๆ เพื่อประกาศให้กับญาติธรรมได้รับทราบว่าท่านเป็นเจ้าภาพนะครับ แต่ว่าแม้จะไม่ถึงลำดับก็เรียนเชิญท่านมาได้เลยนะครับ คณะที่ 7 คณะของคุณอนุสรณ์ฐานสูตรพร้อมครอบครัว คุณพิสิทธิ์ธีรยาภูลศิลป์ คุณภาคภูมิ เชี่ยวชาญเวช คณะที่ 8 บุตรหลานคุณพ่อบุญล้อม คุณแม่สำเริงยามา คณะที่ 9 พันเอกพิเศษวีรวัฒน์ คุณมนวิภาตอหารพร้อมครอบครัว คณะที่ 10 คุณพ่อจินดาชัยชนะพร้อมครอบครัว คณะที่ 11 คุณสรศิลป์ศรีเกตพร้อมครอบครัว คณะที่ 12 ร้านทอทวีไทยภูเวียงครับ 13 ผู้ใหญ่บ้านและพี่น้องชาวบ้านหินร่อง ลูกหลานหลวงปู่ คณะที่ 14 คุณพ่อนุ แม่บู พ่ออานนท์แม่จินตราวันพุทธา 15 คุณพ่อภูวันแม่คมคาย พ่อคำพันธ์แม่วิบูลย์วันพุทธา 16 คุณพ่อปรีชาแม่มยุรี พ่อมงคลแม่มณีจันทร์วันพุทธา 17 คุณพ่อพุทธแม่หนูจันทร์พลรัตน์ คุณพ่อสมานแม่สุวรรณคงสมบัติ คณะที่ 18 ครับโรงเรียนการกุศลวัดนายงวนารามพระครูสุตตธรรมานุกูลด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอเวียงเก่า 19 พระอาจารย์หัตถาทิพย์พร้อมคณะ 20 คุณสมสุขพงคุณศิษย์จากกาฬสินธุ์ 21 วัดป่ามหาวีรารามหลวงพ่ออ้มบ้านห้วยทรายอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ คณะที่ 22 พ่อครูสว่างเครือไกรวันพร้อมครอบครัวคณะที่ 23 คุณสมสุขพงคุณศิษย์จากจังหวัดกาฬสินธุ์คณะที่ 24 วัดป่ามหาวีรารามหลวงพ่ออ้มบ้านห้วยทรายลำปลายมาศ คณะที่ 25 พ่อครูสว่างเครือไกรวันพร้อมครอบครัวคณะที่ 26 แม่มาละบุญการพ่อชินกรชัยชนะเด็กชายนพดลบุญการ แม่วาดชัยชนะคณะที่ 27 พระครูเกษมปริยติกิจวัดป่าคีรีวันคอนไหวยาง มีนายสุรพงษ์พลศักดิ์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านฝางนายจำปาแหวะสอนประธานสภาเทศบาล แม่ทองคำศรีพา หลวงพ่อยนต์นะครับ แม่สิริรัตน์พลศักดิ์คณะที่ 28 คุณพ่อคุณสมเพชรสุพรหมบ้านหินร่องคณะที่ 29 คุณอนันต์เลิศฤทธิ์และคณะ คณะที่ 30 คุณณฤมลขุนเดชคณะที่ 31 ร้อยตำรวจตรีบุญเสริมคุณแม่สมภารจงจันทร์ คณะที่ 32 คุณแมนคุณจินตนา คุณสวัสดิ์คุณบุภาชาติหานศรีคณะที่ 33 แพทย์หญิงสุทธิดาศรีมงคลโรงพยาบาลชุมแพพร้อมครอบครัว คณะที่ 34 ศิษยานุศิษย์วัดป่าวิเวกบำเพ็ญนาชุมแสง คณะที่ 35 โรงเรียนหนองนาคำประชานุเคราะห์ และคณะที่ 36 ก็คือวัดป่าบ้านขนวนนะครับ ก็เรียนเชิญได้เลยยืนขึ้นก็ได้นะครับเพราะพื้นเปียกนะครับ หรือท่านจะยืนเข่าก็ได้นะครับ หากว่าอ่านรายนามท่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ไม่ใช่อาจารย์ยนต์นะไม่ใช่หลวงตายนต์พระปุญโญ ผล ไม่ใช่ยนต์ผลพระปุญโญ พละปุญโญใช่ไหมครับ พละกำลัง กำลัง
พระคูณโยน
เ
พื้นเปียกนะครับ คุณแม่ไม่ต้องนั่งก็ได้ครับ แค่ยืนเข่าก็ได้นะครับ แค่ยืนเข่าก็ได้นะครับ หลวงพ่อผลภละปุญโญนะครับ เอ่ยนามถ้าผิดต้องขออภัยด้วย
นิจจาวัฏสังขารา อุปาทวายธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชันติ เตสังอุปสมโมสุโข สัพเพสัตตามารันติจา มาริงสุจามาริสเร ตาเทวหังมาริสามิ นาทิเมเอตสังสโย
ผมขออนุญาตขอ
ให้พรให้พรให้พร
กราบนะครับคน ตั้งใจ
เดี๋ยวท่านให้พรค่ะ
รับพรรับพรไปนะครับผม ขอน้อมนำหนังสือ ถวายบูชาคุณหลวงปู่พระธัมโม
รู้ไหมองค์ที่สองเขา
ครับ
อันนี้ครับ รู้ไหมองค์ที่สองเขาป่านี้
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที ฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุ ธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง สิเมอากาสิเม ยาติมิตาสัทธาจเม เวตานังทากินังทัจจาบุเพกตมนุสรัง นาหิรุนังวาโสโกวายามัญญาปริเทวนา นาตังเวตานามาทายาเอวังวิทันติยาตโย อายัญจะโคดากินาทินาสังฆัมมิสุปฏิทิตาเยการตังหิตายาสาทานาโสอุปกัมปติโสยาติธัมโมจายังนิทัสสิโต เวตานาปูชาจักตาอุลาลา อารัญจาภิกขุนังมโนปฏินังตุมเมหิปุญญังสุตังอนัปปกันติ สมังคาลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาพุทธานุภาเวนะสนาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคาลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสนาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคาลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
สาธุณโอกาสนี้ก็ได้เชิญทุกท่านได้กล่าวพระกล่าวบูชาพระรัตนตรัยเพื่อเป็นการลาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับผม อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ พิธีการในวันนี้ก็สิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้นะครับผม เราก็จะพบกันอีกในวันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เวลา 10 นาฬิกานะครับ จะมีการสวดพระพุทธมนต์นะครับ เพื่ออุทิศถวายให้กับ องค์หลวงปู่ของเรา เพราะฉะนั้น ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ญาติธรรมทุกท่านได้เข้ามานะครับ ร่วมงานด้วยกันตั้งแต่เช้าเลยแหละนะครับ 10 โมงจะเริ่ม 10 นาฬิกาเริ่มพิธี แล้วก็ช่วงบ่ายโมงนะครับ ก็จะเป็นช่วงเข้าสู่พิธีการในการที่เราจะ ร่วมถวายเพลิงสรีระสังขารหลวงปู่ก็จะเริ่มกำหนดการตั้งแต่ประมาณบ่ายโมงนะครับ 13 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ก็จะมีพระธรรมเทศนาหนึ่งกันเป็นลำดับไปโดยหลวงปู่บุญมาคัมภีรธรรมโมนะครับ ให้ความเมตตามาแสดงพระธรรมเทศนาก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ประชาสัมพันธ์ถึงเจ้าของรถอีซูซุนะครับ ดีแม็ก ทะเบียน เข้าใจว่าเป็นตัวบอใบไม้นะครับ ไม่บอใบไม้ก็ขอไข่นะครับ บอใบไม้รอเรือ หรือว่าขอไข่รอเรือเนี่ยนะครับ 8722 ขอความกรุณาท่านเลื่อนรถด้วยนะครับผม อีซูซุ ดีแม็ก ขอไข่รอเรือ หรือว่าเป็นบอใบไม้รอเรือนะครับ ไม่มั่นใจ 8722 ขอความกรุณาเลื่อนรถท่านด้วยนะครับ
บัดนี้พิธี สวด พระอภิธรรมได้สำเร็จเสร็จสิ้นลงเป็นที่เรียบร้อย ญาติโยมบางท่านบอกว่าจะบูชา ผ้าไตร มาน้อมถวายหลวงปู่ ได้หรือไม่อย่างไร ได้เหมือนเดิมนะโยมนะ ถึงฝนจะตกก็สามารถมาได้ ทั้ง ตลอดช่วงนี้เลย รับประทานอาหารโรงทานมีโรงทานบริการและบรรดาญาติโยมโรงทานบางโรงทานตั้งแต่วันที่หลวงปู่